ทลุงนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ก็มีการออกติดตามนะคะ ในการตรวจเยี่ยมจุดตรวจแล้วก็จุดบริการประชาชนค่ะ พร้อมกับมอบของใช้จำเป็นนะคะ ในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมกับคณะนะคะ ได้ลงพื้นที่ออกตรวจเยี่ยมจุดตรวจแล้วก็ติดตามการปฏิบัติงาน ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจค่ะ พร้อมทั้งตรวจติดตามผลการดำเนินงานของจุดบริการ แล้วก็แนะนำการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจำนวน สี่ จุดด้วยกัน โดยจุดที่หนึ่งนะคะก็คืออยู่ที่บริเวณหน้าป้อมตำรวจทางหลวงโคกโคกกอกนะคะ อยู่ที่เขตพื้นที่ของสภ.เมืองค่ะ จุดที่สองค่ะ อยู่ที่หน้าป้อมยามนะคะ ท่านางพรม ตำบลควนขนุนอำเภอในเขตพื้นที่ของสภ.เขาชัยสน จุดที่สามค่ะ ก็คือสามแยกทางเข้าอำเภอบางแก้ว ตำบลโคกสัก ในเขตพื้นที่ของสภ.บางแก้ว และก็จุดที่สี่ค่ะ ก็คืออยู่ที่หน้าเอ่อหน้าที่ว่าการอำเภอตะโหมดนะคะ ในเขตพื้นที่ของสภ.ตะโหมดค่ะ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะ เขาก็ได้เน้นย้ำนะคะ ให้แก่เจ้าหน้าที่ค่ะ ปฏิบัติงานประจำด่าน หากว่าเกิดพบเจอกับผู้ที่ขับขี่ที่ผิดกฎจราจรก็ให้กล่าวตักเตือน และถ้าเกิดว่ามีผู้ขับขี่ทางไกลมีอาการเหนื่อยล้า หรือว่าขับรถมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะ พาไปพบกับพยาบาลประจำจุดได้ เพื่อที่จะตรวจร่างกายของผู้ที่ขับขี่ เพื่อเป็นการป้องกันการหลับในระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะผู้ที่ใช้บริการรถ รถเดินทางสาธารณะนะคะ พร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เสียสละเวลาเพื่อที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ